โอกาส 50-50 บัมหน้ามาเลยแล้วกันฮะ ตุยไปซะ ชิบหายละแบบนี้เราซวยสินะ มันก็มีมีดเหมือนกันโอ้โห มันปักแล้ว แล้วมันหันมาทางเรา แล้วมันยิงเรา สวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่มีเกียรติทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Attempt Z นะครับและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Buckshot Roulette ก็เป็นเกมที่แบบว่าใช้ดวงนะฮะในการดวลปืนลูกซองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าดวงพี่ก้องนั้นไม่มีเลยจ้า <laughs> ไปครับพูดพร่ำทำเพลงนะฮะถีบประตูไปเลย สวัสดีครับใครวะเนี่ยเฮ้ยมายืนดูดบุหรี่อะไรตรงนี้แต่ว่าเสียงดังมาก เข้าไปห้องต่อไปกันเถอะนะฮะ หวัดดี กรุณาลงชื่อเพื่อที่จะ เป็นหลักประกันว่าชีวิตของแกเอามาเดิมพันโอเคครับลงชื่อฮะน้องก้อง <laughs> น้องก้องไม่ได้มันน่าจะพิมพ์ได้แค่นิดเดียวนะฮะ โอเคครับลงชื่อไปนะฮะ ว้าว เอ้า อันนี้คืออะไรเนี่ยน่าจะเกมมี3 turn ไหมนะครับสายฟ้าน่าจะเป็นหลอดเลือดอันนี้เราต้องจำนะฮะ เหมือนกับว่าเป็นลูกกระสุนนะฮะมีสีดำกับสีแดงนะครับแดงคือลูกจริงนะฮะสีดำคือลูกด้านลูกปลอมนั่นเองนะฮะ โอเค ครั้งแรกมันให้เรายิงก่อนเลยเหรอ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่ามันไม่น่าจะซวยขนาดนั้นหรอกมั้งเพราะว่ามันมีด้านทั้งสองปะจริงหนึ่งลูก เพราะฉะนั้นลูกด้านหนึ่งในนั้นต้องเป็นเรา <laughs> โอเคครับ เมื่อเรายิงแล้วแบบไม่แตกนะฮะยิงตัวเองด้วยนะถ้าไม่แตกแล้วเราจะได้เล่นต่อใช่ไหมโอเคจริงด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเหลือลูกจริงหนึ่งแล้วก็ลูกด้านอีกหนึ่ง 50-50 เพราะฉะนั้น ลูกนี้ต้องเป็นแก ลูกจริงแน่นอน อ้าว ตายเหลือลูกสุดท้ายสินะ ใช่ลูกสุดท้ายเฮีย โดนปั๊มหัวใจขึ้นมาใหม่ โอเคตัวนี้เป็นเลือดจริงด้วยนะครับ ขวามือนะ โอเค รอบนี้เป็นลูกจริง3ลูกด้าน2นะครับ แหม เอาละ แกได้เล่นก่อนเหรออ๋อแกเป็นคนใส่กระสุนสินะนี่ เราได้เล่นก่อนฮะ ลูกจริงมันก็เยอะนะเพราะฉะนั้น แกโดนแน่ <laughs> 3-2 เพราะนั้นมันน่าจะเหลือ ลูกจริง2ลูกด้าน2สินะ มันอยู่ในสมองฉันหมดแล้วถ้าฉันไม่ลืมไปนะ ฉันไม่โดน กำลังจะบอกว่าฉันไม่โดนหรอกนะโอเคตื่นขึ้นมา เอาละอะไรวะเนี่ยบอกว่าตื่นขึ้นมาไอ้หนุ่มน้อยเอาเราแตกแล้วเหรออ๋อเมื่อกี้เราเหลือเลือดหนึ่งนี่หว่าโอเคเอาใหม่ รอบแรกก็แพ้เลยเหรอ ให้ตายเหรอซาร่า ตัวนี้ก็เสียงดังจังเลย ขอแก้เบอร์หน่อยสิเฮ้ยยินดีต้อนรับกลับมา เมื่อกี้นี้แค่ลอง รอบนี้ฉันมาเอาจริง มาครับ แดงหนึ่งดำสองแป๊บ แกไม่โกงฉันใช่ไหม <laughs> วัดไปเลยลูกแรกประเดิมยิงตัวเองฮะแบบเมื่อกี้ ลูกต่อไป มันต้องเป็นแกะไม่ได้ดิ เมื่อกี้นี้เรายิงตัวเองแล้วก็เราไปยิงมันนะฮะมันก็เลยแบบว่า เหลือลูกสุดท้ายแล้วมันก็ไปยิงเราใช่ไหมเพราะนั้นมันน่าจะไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะเราต้องสลับนะฮะเราต้องสลับเพราะฉะนั้นเราต้องยิงตัวเองก่อน <laughs> อุ้ยเสียวเสียวมากเลยอ่ะทุกคน ลูกนี้เป็นลูกสุดท้ายสินะ เพราะฉะนั้นเอาไปกินซะ โอเค อุ้ยตายแล้วเลือดเหลือหนึ่งตายแล้วฟันหล่อเลยไม่ได้โอเคครับเหมือนเดิมเลยลูกยิง3ลูกด่าน2เอาละ ฉันให้เกียรติแกฉันยิงแกเลยแล้วกันนะ ปังเอาตายเลย ตายเลยเลย <laughs> กองเวส โอเค turn ที่2นะฮะ เอาละรอบนี้ เหมือนกับว่า อะไรเนี่ย อ๋อมี item ให้ด้วยนี่ครับ โอเค หยิบ item ได้เลยฮะ อะไรวะเนี่ย มีดเหรอคล้ายๆมีดเลยมีดอีกไหนขอดูสิ มันคืออะไรเอาไว้แทงหรือไงเนี่ย แล้วมันจะเรียกว่าดวลปืนได้ไงเอาวะ จริงหนึ่งปลอมหนึ่งฮะช่วยกันจำลูกกระสุนด้วยนะทุกคนนะ นี่ อ๋อมันเบิ้ลเหรอมันทำให้ลูกปืนของเรายิงออกเป็น2 damage ก็แสดงว่าเลือดน่าจะลดไป2ไหมถ้าเกิดเราใช้มีดใช่ไหม เราจัดเลยแล้วกันฮะ ดอกนี้เราจะบั้มหน้ามันฮะ โอกาส50-50บั้มหน้ามันเลยแล้วกันฮะ ตุยไปซะ ชิบหายละ แบบนี้ เราซวยสินะ มันก็มีมีดเหมือนกันโอ้โห มันปักแล้ว แล้วมันหันมาทางเรา แล้วมันยิงเราเฮีย ปั๊มหัวใจขึ้นมาโอ้โหหายไป2จริงด้วย เครียดละกู นี่ โอเค ตั้งสติฮะเราตั้งสติให้ดีกว่านี้ เอาละโอ้ turn ใหม่ได้ item ใหม่ด้วยบีบุรีครับแล้วก็ลงชื่อ <laughs> ลงชื่อกับพระเจ้าเหรอหรืออะไรเนี่ยนี่เป็นใบลงชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับแล้วมันเก็บไปแล้วเอาละโอกาส 2-2 ครับ 50-50 เหมือนเดิมไหมจำลูกไปด้วยนะครับ แดง2ดำ2ฮะ บุหรี่คืออะไรอ่ะ ลองเลยแล้วกันฮะ เครียดเครียดเลือดเหลือ2เครียดอ๋อมันเติม โอเค เติมเลือดครับ ครั้งละ1สินะ เอาละ 2-2เหรอ มันมี double damage ด้วยว่ะมันมีมีดอ่ะแล้วก็มันมีอันนี้น่าจะเป็นแว่นขยายที่เอาไว้ทำอะไรอ่ะเอาไว้ส่องอะไรอ่ะถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นส่องกระสุนส่องปืนหรือไม่ก็ส่องอะไรสักอย่าง ผมจะ ตั้มหน้ามันเลยแล้วกันนะฮะ อ๋อ ในใจอะคิดว่าน่าจะยิงตัวเองนะแต่ทำไมมือมันแบบอยากจะไปยิงมันจังเลยแล้วมันล็อกกุญแจมือ ชิปละแล้วมันส่องด้วย ล็อกกุญแจมือทำไม ยิงตัวเองด้วย โอ้โหมันส่องมันน่าจะเห็นกระสุนจริงด้วยครับทุกคนแฮะแล้วมันเห็นเป็นกระสุนดำไง และที่เหลือก็น่าจะเป็นกระสุนแดงสินะแล้วมันก็จะ เฮีย โอ้โห เพิ่งเต็มเลือด โอเค เอาละ เมื่อกี้ดำไป2แดงออกไป1มันจะรีไหม ว่าเราโดนโอ้ยเราเล่นไม่ได้เราโดนล็อก เรียบ เลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งโอ้ตายกูตายกูตายแบบนี้กูตาย โกงกันเกินไปแล้ว โอเค เอาละมีอะไรใหม่ๆไหมขอบุหรี่หน่อยได้ไหมขอบุหรี่หน่อยขอบุหรี่หน่อยโอ้โห คือเราจะโดนไม่ได้อะทุกคนเราจะโดนไม่ได้ เราจะโดนไม่ได้เลยแฮะ โอเคแล้วเมื่อกี้อะไรวะเนี่ยลืม มัวแต่คิดเยอะไม่เป็นไรครับ อันนี้ลองดูแล้วกันนะน่าจะเป็นเบียร์นะฮะ ดกเบียร์ครับลองใช้ item ดู อ้าว ชิปหายละแดงออกไปหนึ่ง มันน่าจะเป็นแบบว่ากินเข้าไปแล้วแบบดึงสลักออกใช่ไหม เพราะนั้นเราต้อง ส่องดูแล้วกันนะฮะ โอ้โหแล้วด้าน โอเค ถ้างั้น ผมยิงตัวเองก่อนเพื่อที่จะเล่นต่อไปอีก turn หนึ่ง อ่ะ แล้วผมก็ไม่รู้ละว่าลูกต่อไปมันเป็นยังไงอุ้ยผมไม่น่าใช้เบียร์เลยอะลูกงี้นะฮะแต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเบียร์มันใช้ยังไงแล้วตอนแรกถ้าเราไม่ลองผมคิดว่าโอกาสที่จะออกลูกจริงเยอะมากเพราะนั้นผมจะ ซึมหน้ามันซะ ไป ถ้ายิงโดนมันเราจะได้ของเพิ่ม <laughs> ดวงจะเป็นของฉัน โอเค ชิบหายละ ผมก็ลืมไปเลยนะเมื่อกี้ว่าแบบมันมีลูกอะไรบ้างถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีแดง3มาดำ2ไหมไม่แน่ใจ ผมลืมจำ นั่นแหละครับหลังจากนี้เราจะใช้ดวงล้วนๆเลย เอ้าแล้วมันล็อกเราไว้ เวน กูเตะ เอาละ เอาละกูแตก นี่กูจะไม่ชนะมึงจริงๆเลยเนี่ยโชคดีที่เรายังปั๊มหัวใจให้นายตื่นขึ้นมาได้ลุกขึ้นเถอะกล้อง เฮ้ยเอาใหม่ฮะขอแก้แค้นอีกสักรอบ มาฮะเมื่อกี้นี้เป็นแค่การวอร์มเท่านั้น รอบนี้เอาจริงเว้ย <laughs> สวัสดีแกยังไม่เข็ดเหรอยินดีต้อนรับกับพ่อหนุ่มน้อย เอ้ยมันเริ่ม turn 2เลยเหรอ โอเค อ๋อหรือว่าเอกสารก่อนหน้านี้นี่แบบมันคือเอกสารที่แบบว่าเราสามารถเกิดใหม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจฮะมันเริ่ม turn 2ฮะ โอเคเราได้บุหรี่มา แล้วก็ได้ double damage ครับ เอาละเลือดเหลือ4ฮะ อย่างละหนึ่ง อย่าลืมจำนะฮะ หมายถึงกูเนี่ย <laughs> อย่างละหนึ่งอย่างนั้นเหรอ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมขอเติมเลือดก่อนได้ไหม เลือดจะได้เยอะๆ โอเคอ่ะ มันเต็มแค่นี้เหรอ เอ้าไอ้บ้าผมนึกว่ามันมีอีก ชิบหายแล้วเสียบุหรี่ฟรีเลย ไม่เป็นไรครับ ตุยไปซะ <laughs> โอเค เย่ ดอกนี้ยิงตัวเองน่าจะไม่แตก เอาละ มาฮะ turn ต่อไปครับหยิบของให้ได้เป็นขยายครับแล้วก็ได้ double damage อู้ดีเลยแบบเนี้ย เอาละ2-2ฮะนับช่วยกันนะ นี่ มา ส่องก่อนเลยละกันโอเค ลูกจริง <laughs> โอเครอบหน้ามันน่าจะล็อกกุญแจเราแน่เลยฮะเพราะฉะนั้นเรารีบทำ damage มันให้ได้เยอะที่สุด เปี้ยงโอเค นี่ มาครับ2-2ตอนนี้ลูกจริงออกไปหนึ่งแล้วจ้า ไหนจ้า โอ้โหมันล็อกเราแล้วมันล็อกเราแล้วก็แสดงว่า โอ้มันดกเบียร์ลูกปลอมออก ดังนั้นเราก็มีโอกาสที่เราจะโดน ไม่น่าแล้วล่ะมันยิงตัวเองด้วยอ๋ออันนี้เป็นลูกปลอมแสดงว่ารอบต่อไปนั่นเป็นลูกจริง2-2ใช่มันยิงกู <laughs> เอาละเลือดแกเหลือหนึ่งนะ แต่มันมีกุญแจเนี่ยกุญแจอันตรายว่ะ ของแบบนี้เนี่ย เราจะต้องเก็บไว้นะฮะ ดึงสลักปืน เบียร์นี่เราจะเก็บไว้ก่อนเอาละแดง3ครับดำ1นะฮะ เฮ้ยดำ2พูดผิดโทษ ดำ2ฮะแดง3ครับ ใส่ไปละ เราน่าจะเติมเลือดไว้ก่อนไหมกันตุยแต่มันไม่มี double damage ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรฮะ ไปครับ ซัดหน้ามัน ปังเอาตายเลย อันนี้ใช้ดวงล้วนๆเลยไม่ได้ใช้บอก <laughs> ต้องเว้นเย้ อะไรเนี่ยรอบสุดท้ายครับเป็นหัวกะโหลกนะฮะนี่คือรอบ final แล้ว เย้ มันไม่มีโอกาสแล้วนะ เอาละ จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้มาดูกันฮะ อะไรเนี่ย What? คือเครื่องอะไรสักอย่าง คืออะไรอ่ะ โอ้มันเป็นคล้ายๆกรรไกรเหรอไว้หนีบสายอะไรสักอย่างโอเคได้มากุญแจครับ แล้วก็เบียร์ บุหรี่ แว่นขยะโอ้ได้ของสี่อย่างเลย เอาละ เอ๊ะ โอ้มีเลือดเยอะเลยแดงหนึ่งดำสองครับ แล้วก็ด้านหลังเหมือนมันจะเป็นไม่ชัดด้วยนะไอ้สายฟ้าเนี่ยสองอันด้านหลังเนี่ยนะฮะ เย่โอเคครับ ดำอะไรนะแดงสองดำหนึ่งดำแดงหนึ่งดำสองไปเมื่อกี้ ชิบหายละ ชิบหายละผมพูดผิดหรือว่าผมจำผิดกันแน่ไม่เป็นไรครับ เรามีให้ส่องเราก็ส่องไป เพราะฉะนั้น มันเจอลูกด้านเราก็ต้องดกเบี้ย วันนี้จะถอด ลูกด้านออก นะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ละว่าลูกต่อไปมันคืออะไร เอาละใส่กุญแจมือไว้ <laughs> แล้วก็กันตุยฮะยิงมันเลยแล้วกัน โอเคด้านสองออกไปแล้วที่เหลือก็น่าจะเป็นแดงสินะ ตายซะ <laughs> บอกแล้ว ว่ากุญแจมือมันอันตรายหลุดยังหลุดแล้วหลุดแล้ว แต่ที่เหลือเนี่ยก็น่าจะเป็นแดงหมดแหละดูแล้ว โอเค double damage ฮะ แล้วก็เบียร์ครับ มาครับอะไรวะเนี่ยอย่างละสี่เหรอโอเคแดงสี่ดำสี่ มาครับมันวางอย่างนี้แล้วแบบงงๆสายตายังไม่ค่อยดี แดงสี่ดำสี่เหรอ ส่องดูก่อนแล้วกัน ลูกจริงครับเปิดก่อนได้เปรียบครับผม เหลา เหลา เหลาแล้วก็ ซัดหน้ามันเลย เปี้ยง เตรียมตัวเดี้ยงได้เลยแก โอเคออกไปหนึ่งแล้วครับแดงออกไปหนึ่งแล้วนะแสดงว่าแดงน่าจะเหลือ3เอ้ยทำไมกุญแจมือมันเยอะจังวะมันน่าจะตุนของไปตั้งแต่รอบที่แล้วแน่ๆเลย โอเค เอาละมาดูดบุหรี่เติมเลือด แล้วก็ดึงสลักเอาละดำออกแล้ว ดำออกอีกหนึ่งฮะแสดงว่าเหลืออย่างละ3ฮะ ดูดบุหรี่เติมเลือดโอ้โห มันกะจะฆ่าเราแล้วมาดึงสลักอีก แสดงว่าแดงน่าจะเหลือ2แล้ว เฮ้ย แดง2กับดำอีก3เราไม่น่าจะโดนโอเค โอเคได้อยู่ นะฮะ แต่เราโอ้ย โอเคดำออกอีก เอาละ ที่เหลือก็น่าจะเป็นแดงอยู่นะผมคิดว่า เราจะเอาลูกกระสุนออกไหมหรือว่าเราจะซัดหน้ามันเลยผมคิดว่าเราน่าจะซัดหน้ามันเลยว่ะ มีโอกาสที่จะเป็นแดงเยอะมาก เปี้ยง โอเค ตาต่อไปนี่แหละ คุณเสียว โอ้แล้วมันล็อกมือเรา แล้วโอกาสที่มันจะเป็นแดงก็เยอะเหมือนเดิมเปี้ยงกูเตียก โอเค เอ้ยแล้วมันได้ยิงต่อ มันยิงตัวเอง โอเค มันฉลาดจัดๆเลย เอาละน่าจะหมด turn แล้ว แหมได้ double damage อยากได้กุญแจมือบ้างอะ เอ๋ มาครับ ช่วยกันจำนะ ดำสองแดงสามดำสองแดงสามครับ โอเคดำสองแดงสามดำสองแดงสามเติมก่อน ขอเติมก่อนขอซีเติมก่อนเฮ้ มา ดำสองแดงสามส่องเลยแล้วกันครับเป็นขยายเยอะ เราจะเบิ้ลแน่มันครับ <laughs> ดำสองแดงสาม แดงออกไปหนึ่งก็แสดงว่า เหลือสองสองสินะ <laughs> หมายถึงเลือดแกเหลือสอง <laughs> มาเว้ย โอเค เอาละ เฮ้ยทำไมซาวมันเปลี่ยน แกพร้อมหรือยัง เกิดอะไรขึ้น เอ้ย มันตัดสาย คืออะไรเราดูเลือดมันไม่ได้เหรอหรือว่ามันเติมเลือดไม่ได้แล้ว หรือยังไงแต่มันล็อกมือเราแล้วนะ ชี้หายแล้วแล้วเมื่อกี้นี่ลืมเลยมัวแต่ดูไว้ดิเหลือ2-2ป่ะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ2-2นะ มันยิงตัวเอง โอเค งั้นก็เหลือแดงสองดำหนึ่ง งั้นที่เหลือก็เป็นแดงสินะ อ้าว แม่ไม่รักหรือไงอ่ะ <laughs> เอ้ยหายไปหนึ่งเอาตายเลยเหรอ ตายเลย ตายเลย เฮ้ย ว้าวเงิน ว้าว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  ตังค์โคตรเยอะเลย โอ้โหได้ลูกซองกลับไปด้วย นึกว่านักฟุตบอลเวลาแบบยิงประตูได้แล้วแบบ ได้แฮตทริกนะฮะ แล้วก็จะได้ลูกบอลกลับบ้าน อันนี้ได้ปืนกลับบ้านด้วย เอา เงินของเรา อยู่ที่ 62,130 เหรียญนะจ๊ะ โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกมนี้นะครับผมนะฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พี่ก้องด้วยนะครับผมนะฮะถ้าอยากดูอีกก็คอมเมนต์บอกนะฮะเดี๋ยวกลับมาเล่นให้นะครับถ้าเกิดน้องๆชอบนะครับไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้าสวัสดีครับ
Baby, cause you baby, cause you baby, crazy, I'm crazy, why you leave me? โอ้ก็ทำให้เธอมาทำแบบนี้